สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเกมอ่า Saints Row สี่นะครับ ด้วยปัญหาของเพื่อนเพื่อนเพื่อนท่านนี้แหละเขาแนะนำ Saints Row สี่มาเขาบอกว่าคือเขาโหลดมาแล้วเนี่ยจาก สอง เว็บแล้ว พอเปิดสักพักหนึ่งเครื่องดับ สิบ นาทีเครื่องดับนะฮะ ผมก็เลยพอดีเกมเนี้ยผมมีอยู่ละและอัพไว้ในคลังเกมแล้วด้วยครับ เพื่อนๆ ไปหามาดาวน์โหลดมาเล่นได้นะครับ ปัญหาของเพื่อนท่านนี้เดี๋ยวเราค่อยๆค่อยคุยกันอาจจะเป็นปัญหาที่เครื่องนะครับ แต่การที่ผมได้ทดสอบเกมนี้กลายเป็นว่าเราเจอเกมที่สนุกนะครับ ไม่รู้ผมพลาดเกมนี้ไปได้ยังไงนะฮะ อ่าตัวเกมเนี่ยหลังจากติดตั้งมันจะมีการดาวน์โหลดไฟล์อัปเดตของเกมนะครับ หก ไฟล์ประมาณ สอง กิกนะครับ เราสามารถอัปเดตออนไลน์จากเครื่อง PlayStation ก็ได้นะครับ แต่จะใช้เวลานิดหนึ่งเพราะไฟล์เยอะนะครับ นี่ผมก็เอา
Rated M for mature.
อ่า trailer เกมตัวอย่างที่มันออกที่ทางค่ายเขาทำมาโปรโมทนะฮะ เป็นเกมที่น่าเล่นครับ มันออกสไตล์ จี ที เอ นะ ครับ
We need to remember why we do
แต่ว่าภาคเนี้ย มันจะเป็น Open World เหมือนทุกภาคครับเพียงแต่ว่าภาค
what we do.
นี้มันจะหลุด
And today the stakes are even higher.
โลกหน่อยๆนะ คือจะล้อเลียนเกม หลายๆเกมแล้วก็
I know over the years you've heard this speech a bunch of times.
หนังหลายๆ เรื่อง เลยนะฮะ จะมีทั้งแบบ Metal Gear Solid ก็มีครับ
You have the leadership on these motherfuckers.
ไปแอบในลังแม้แต่เอาเสียงมาใช้หรือ
Humanity isn't dead because we're still alive.
The Matrix อ่าหรือแม้แต่พวก Avenger พวก Quicksilver อะไรพวกนี้ครับเนี่ยพวก
Our time now.
นี้จะมีพลังเหนือโลกนะครับ
Let's get this shit started.
คือมันจะได้เล่นหลายอย่างสิ่งที่เจอเนี่ยที่ก็จะล้อเลียน Metal Gear เต็มๆแล้วก็
What's the plan?
มี
I'm gonna kill a lot of aliens.
คือดูหน้าตารู้เลยครับ
I like it.
เป็น Snatch นะครับ ก็ประมาณ นี้ครับ ลองไปหามาเล่นดู
Why do I have a feeling that's a big understatement?
ผมว่าสนุกฮะสนุกเกินกว่าที่ผมคิดไว้ตอนแรกก็คิดว่าเอ้ยเกม ผมผมมอง ข้ามไปเพราะตอนนั้นจะ
I think someone could at least give me a high five.
ติดจี ที เอนะครับ คือในภาคนี้มันก็จะคือ Saints Row เนี่ยเขาจะเป็นแก๊งที่ออกไป ปราบแก๊งอันธพาลเหล่าร้ายต่างๆ
That's only vaguely insulting.
ตัว เองก็เป็นอันธพาลเหมือนกันนะครับ
Don't earn this, Keith.
จนภาคนี้เหมือนกับว่าไปปราบผู้ก่อการร้ายแล้วครับไม่ใช่แก๊งอันธพาลซึ่งเป็นแก๊งสุดท้ายแล้วทำให้โลก ไม่มีผู้ก่อการร้ายแล้วก็เลยสมัครเป็นประธานาธิบดี
We don't use that kind of language here in Steel.
มาซะเลยแล้วก็ได้เป็น ด้วยฮะ จากนั้นก็จะพาไปถึงนอกโลกเลยก็คือจะมีเรื่องกับเอเลี่ยนแล้วนะครับ เพราะเอเลี่ยนจะมาลักพาตัวคนสำคัญสำคัญไปนะครับ เพราะเขาสามารถข้ามช่วงเวลาได้ แม้แต่ทีม Saints Row เองก็ ถูกลักพาตัวเหมือน
What do you want?
กันครับแล้วก็ไป
I'm looking for rough sex, and Kinsey scares the shit out of me.
ขังในโลกเสมือน เพราะ ฉะนั้นเกมเนี้ย เราจะไม่ได้เล่นในโลก เสมือนหลาย
I stay on
ๆ โลกเลย เพราะเราต้องไปช่วยเพื่อนที่ถูกขังในโลกเสมือนพูดง่ายๆครับก็
Deal.
The Matrix นั่นแหละครับ ทุกคนก็จะมีโลกเสมือนของตัวเองนะครับ เราจะได้เล่นเกมหลากหลาย มันเลยไปล้อเลียนเกมนู่นเกมนี้รวมทั้งหนังบานเลยนะฮะ ข้อดีที่มันเป็น Open World คือเราจะเล่นตามเนื้อเรื่องหรือไม่ตามก็ได้ฮะยังสามารถไล่ตืบคนยิงคนบนท้องถนนได้โดยไม่รู้สึกผิดเหมือน จี ที เอ เพราะว่าหนึ่งเราไม่ต้องไปยิงตำรวจไม่ต้องฆ่าคนแล้วในนั้นมันเป็นโลกเสมือนเหมือน The Matrix ซึ่งไม่ใช่คนจริงๆนะฮะเกมใช้ได้ครับ อันนี้เป็นอันอันที่ผมได้ตอนทดสอบนะครับ ว่าจะทดสอบไปเพื่อนสักสิบนาทีว่าเครื่องดับไหมสรุปเล่นไป สองถึงสาม ชั่วโมงนะฮะ เกมใช้ได้เลยนะครับ แต่อาจจะมีเสียงดังนิดหน่อยผมจะตัดเสียง background ในในในบ้านลงเพราะตอนทำก็ฝนตกเหมือนเดิมฮะช่วงนี้หน้าฝน เอาเป็นว่าถ้าใครชอบเล่น Open World แบบ จี ที เอ นะครับ เราก็ไม่ต้องไปไล่ล่าตำรวจอะไรเงี้ยแล้วก็จะได้เล่นหลากหลายรูปแบบนะฮะ แล้วเกมก็ออกจะออกแนวกวนๆด้วยนะฮะ เราสามารถทำอะไรก็ได้ฮะ nude scene ก็มี ตอนที่เข้าเครื่องเหมือน The Matrix ที่ถูกดองในแคปซูลก็จะออกมาเป็นตัวเปลือยๆก็ออกไปสู้ที่อย่างนั้นนะฮะ ช่วงต้นของเกมก็จะเป็นช่วงที่ตอนนี้ไปปราบแก๊งอันธพาลแก๊งสุดท้ายแล้วต้องขอโทษด้วยนะครับเนื้อเรื่องอาจจะไม่ละเอียดเพราะผมไม่ใช่แฟนพันธุ์แท้เกมนี้แต่เท่าที่ฟังฟังดูโอประมาณนี้ตอนแรกนึกว่าจะเป็นเกมเหมือนสไตล์ อย่างเงี้ยครับนึกว่าจะเป็นพวก one person shooting ไปไล่ยิงหรือว่าแนวอะไรล่ะพวก Call of อะไรอย่างเงี้ยครับแต่ไม่ใช่แล้วนี่เป็นแค่ฉากเปิด ให้ดูเฉยๆนะครับว่าหลังจากจัดการแก๊งอันธพาลก็เหมือนสไตล์ในหนังอเมริกันทั่วๆไปฮะคือวางแผนแล้วก็จะพวกนี้ก็จะไม่ตามแผนอยู่แล้วครับแต่อาศัยว่าฝีมือเทพสุดๆก็เนี่ยครับก็จะไปไล่ตืบผู้ก่อการร้ายก็เลยโอเคทีมก็ต้องลุยเหมือนในหนังฮะเดี๋ยวลองดูผมเล่นสักแป๊บหนึ่งบอกเลยว่า กากสมใจเลย นี่แหละครับตอนหลังเราคนนี้แหละจะได้เป็นประธานาธิบดีซะงั้น ก็ประมาณนี้นะครับยังไงก็เดี๋ยวไปโหลดจากคลังเกมครับอ๋อแล้วในคลังเกมก็มี อ่าเรื่องที่จะบอกด้วยนะครับผมก็พยายามหาทุกวิถีทางเพื่อให้เพื่อนๆเล่นง่ายนะฮะมีเพื่อนที่ขอเกม อ่า Persona ห้า มานะครับแต่อยากให้ย่อยไฟล์เล็กๆเพื่อเล่นใน แฟลช สิบสอง ได้เลย นะครับแล้วก็ กำลังแก้ไขให้อยู่ครับเพราะตัวเกม Persona ห้าเนี่ยมัน patch e-boot ยากจังเลยพวกไฟล์มันใช้อ่าพวกเสียงเพลงแล้วก็ cutscene ต่างๆเนี่ยปกติเกมก็จะเก็บด้วยไฟล์ประเภทหนึ่งนะครับเกมอื่นเกมนี้มันใช้เป็น ซี พี เค แตกไฟล์ยากมากนะฮะเดี๋ยวผมจะลองหาวิธีอื่นนะครับส่วนเพื่อนที่ขอ Need for Speed Rivals ไว้คนจริงอัพให้ สองสาม วันแล้วครับ ไม่ได้สะดวกมาบอกก็ไปดาวน์โหลดได้เลยนะฮะ โดยเฉพาะเกมเนี่ยผมก็ได้คิดวิธีใหม่ออกมานะครับเพื่อนๆคือไม่อยากใส่ในเครื่องใช่ไหมครับแต่ผมมาชอบอัพเป็นไฟล์ ไอ เอส โอ แล้วค่อยมาคุยกันทีหลังนะว่าทำไมผมถึงชอบอัพเป็น ไอ เอส โอ ข้อดีคือไฟล์มันไม่เสียไม่พังเล่นแล้วจอไม่ดำนะฮะเพราะไฟล์มันมาครบไว้ค่อยมาขยายความกันแต่ตอนนี้ผมได้ย่อยทดสอบแล้วนะครับลองเล่นอยู่สองวันแล้วนะครับกับเกม Need for Speed Rivals นะครับ มันเป็นอ่า ไอ เอส โอ ไฟล์เดียวใช่ไหมครับทำให้เพื่อนๆต้องฝังลงเครื่องเนี่ยคือจุดที่เพื่อนไม่ชอบนะฮะแต่ข้อดีของ ไอ เอส โอ เนี่ยคือไฟล์มันไม่หายครับ เหมือนที่ไฟล์เล็กๆน้อยๆจำนวนมากถ้าอัพเป็นโฟลเดอร์มันหายครับแม้แต่ผมอยู่ในเครื่องตัวเองหรือโหลดอัพโหลดก็หายไว้เดี๋ยวจะค่อยขึ้นเป็นวิดีโอให้ดูในวันหลังนะฮะแต่ตอนนี้ผมใช้วิธีย่อย ไอ เอส โอ ให้เป็นไฟล์เล็กๆไม่เกินสี่กิกครับก็ใส่ในโฟลเดอร์ ไอ เอส โอ พี เอส สาม ไอ เอส โอ เสียบแฟลชไดรฟ์ก็เล่นได้เลยนะฮะไม่จำเป็นต้องลงเครื่องจะลงก็ได้หรือไม่ลงก็ได้นะฮะอันนี้จะเป็นข้อดีคือไฟล์ไม่หายแล้วก็เล่นจากแฟลชได้หรือ external hard disk ที่เป็นแฟลชสามสิบสองได้เลยฮะไม่ต้องไปใช้โปรแกรมอะไรมากมายก็เปิดมาเล่นเลยนะครับ นี่เป็นความคืบหน้าที่มีส่วนเกมที่เคยอัพไปแล้วก็คงจะเป็นไฟล์เดียวใหญ่ๆก่อนค่อยกลับมาแก้วันหลังนะฮะแต่เกมใหม่ๆนี่ผมจะ เน้นที่ว่าทุกคนอยากให้ทำให้ตรงใจทุกคนก็คือสามารถใส่แฟลชไดรฟ์หรือใส่ external hard disk แล้วเล่นเลยนะฮะไม่ต้องมาใช้โปรแกรมอะไรช่วยก็ได้เทคนิคที่จะย่อย ไอ เอส โอ ให้มันเล็กลงมาในครั้งนี้นะครับ สิ่งที่มาก็ขอบคุณเพื่อนๆครับบอกความต้องการมาผมก็ได้มีโอกาสทดลองทำผมสนุกกับการได้ทดลองทำตอนนี้ก็สำเร็จก็ work ดีครับเพราะลองเล่นมาสองวันละ Need for Speed Rivals ไม่มีปัญหานะครับในการย่อย ไอ เอส โอ มันเล็กลงนะฮะ ใส่ไว้ในโฟลเดอร์เดียวกัน คลิปนี้ก็คงจบเท่านี้แหละครับ ถ้าสนใจลองไปโหลดมาเล่นดูนะครับ ผมว่าไม่ผิดหวัง อันนี้ก็ ช่วงเปิดฉากนี้เราเล่นแล้วนะครับ แล้วผมก็เล่นได้กากมากเกมแนวๆนี้นะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็คงจบกับ Saints Row สี่ เท่านี้นะครับ ผม บอกได้เลยว่าโหลดมาคุ้มค่าครับ สนุกฮะ นะครับ อารมณ์ จี ที เอ เลยนะครับ กวนๆ ไงก็สวัสดีนะครับ